มารยาทในการแต่งกาย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะส่งท้ายเรื่องมารยาทไทยกันนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอสักครู่ เรามาทบทวนเรื่องมารยาทในการทักทายที่เรียนไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ
มารยาทที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือมารยาทในการทักทาย คนไทยมีการไหว้เป็นการทักทายที่สุภาพ และการแสดงความเคารพโดยการยกมือไหว้และกล่าวคำว่าสวัสดี น้องๆเป็นคนไทยก็ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้อง และปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ร่วมด้วยช่วยคิด
แต่ก่อนที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทการแต่งกาย น้องๆช่วยกันบอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าการแต่งกายที่เหมาะสมควรแต่งกายอย่างไร
การแต่งกายถือเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องให้ความใส่ใจ เพราะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นสิ่งแรกที่สะดุดตาผู้ที่พบเห็น ถ้าเราแต่งกายเหมาะสมก็จะก่อให้เกิดความประทับใจที่ดี แต่หากเราแต่งตัวไม่เหมาะสม คนอื่นก็จะมองดูไม่ถูกกาลเทศะ ดูไม่สุภาพ การแต่งกายจึงเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกค่ะ เราจึงต้องศึกษามารยาทในการแต่งกาย เพื่อให้รู้ว่าเราจะต้องแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมตามกาลเทศะ ซึ่งหมายถึงแต่งกายให้ถูกต้องตามเวลาและสถานที่ค่ะ
หลักสำคัญเกี่ยวกับการแต่งกายคือ เราจะต้องแต่งกายสะอาด สุภาพเรียบร้อย และแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่และโอกาสต่างๆ เนื่องจากบางสถานที่บางโอกาสนั้นจะมีวัฒนธรรม ประเพณีการแต่งกายที่แตกต่างกันไปครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าในแต่ละโอกาสนั้นเราจะต้องแต่งกายอย่างไรบ้าง อย่างเช่น การแต่งกายเมื่อไปโรงเรียนเราก็จะต้องแต่งกายด้วยเครื่องแบบของโรงเรียนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งยังเป็นการแสดงความเคารพสถานที่และครูอาจารย์ด้วยครับ ถ้าเราจะต้องไปวัด เราต้องแต่งกายให้เรียบร้อย มิดชิด กราบไหว้สะดวก สีของเสื้อผ้าควรเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาด เพื่อแสดงถึงความเคารพสถานที่ แต่ถ้าหากเราต้องไปร่วมงานทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญวันเกิดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เราควรแต่งกายให้เรียบร้อย สีสวยงามให้เหมาะสมกับงานครับ การแต่งกายไปเที่ยว ถ้าน้องๆ จะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัว ก็สามารถแต่งกายตามสบายได้ แต่ก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปด้วยครับ เช่น ไปทะเล เราก็สามารถใส่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้นได้ แต่ถ้าหากเราไปชมพิพิธภัณฑ์ เราก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย ผู้ชายอาจจะใส่กางเกงขายาว ผู้หญิงอาจจะใส่กระโปรงที่ไม่สั้นจนเกินไป เป็นต้นครับ ถ้าหากน้องๆจำเป็นจะต้องไปงานศพ การไปร่วมงานศพ เราจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำหรือขาว เพื่อเป็นการไว้อาลัยและให้เกียรติงาน และเมื่อไปร่วมงาน น้องๆจะต้องสำรวมอาการด้วยนะครับ น้องๆจะเห็นนะครับ ว่าในแต่ละสถานที่นั้นจะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไป ถือเป็นวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมา เราจึงต้องมีมารยาทในการแต่งกายอยู่เสมอ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อย สะอาด ถูกต้องตามกาลเทศะ เพราะถ้าเราแต่งกายไม่สุภาพ ทำให้ผู้อื่นมองไม่ดีนะครับ เช้าวันนี้ เพลินและคุณพ่อคุณแม่กำลังเตรียมตัวไปงานแต่งงานของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านครับ
คุณแม่คะ ไปงานแต่งงานของพี่ขวัญจะใส่ชุดอะไรไปดีคะ
เพลินก็ดูชุดที่เหมาะสมไปงานแต่งงานหน่อยนะลูก
เหมาะสมอย่างไรคะคุณแม่
การไปงานมงคล อย่างเช่น งานแต่งงาน ถือเป็นการไปแสดงความยินดีกับเจ้าของงาน ชุดที่เหมาะสมก็คือ ชุดที่ดูสวยงาม เรียบร้อย สุภาพ และมีสีสวยงามจ้า
แล้วชุดนี้เหมาะสมไหมคะคุณแม่
แม่ว่าเปลี่ยนเป็นชุดกระโปรงสีแดงตัวนั้นดีไหมลูก หนูใส่ชุดกระโปรงจะดูเรียบร้อยกว่านะจ๊ะ แล้วกางเกงที่หนูจะใส่ก็เป็นสีดำ ซึ่งคนไทยไม่นิยมแต่งไปงานมงคลกัน
ถ้าอย่างนั้นเสื้อผ้าสีดำก็ใส่ไปงานไม่ได้เลยนะสิคะ
ไม่หรอกจ้ะ บางโอกาสเราก็สามารถสวมใส่ได้ อย่างเช่น งานศพ คนที่ไปร่วมงานจะสวมชุดสีดำหรือสีขาว เพื่อเป็นการไว้อาลัย และไม่นิยมใส่เครื่องประดับมากเกินไป
ค่ะ คุณแม่ หนูได้รู้เรื่องมารยาทมากขึ้นแล้ว หนูจะไปบอกเรื่องนี้กับพลอย พัด เต้ยด้วยค่ะ
เรื่องมารยาทไทยเหล่านี้ หนูต้องเรียนรู้ไว้ให้มาก เพราะเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดถือปฏิบัติเสมอ เราเป็นคนไทยก็ต้องรู้และปฏิบัติมารยาทไทยให้ถูกต้อง ทีนี้เพลินก็ต้องไปแต่งตัวได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปงานสาย
ค่ะ คุณแม่
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าครับ เรามาดูกันนะครับว่าข้อความที่ถูกต้องคือข้อความใดบ้าง ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือข้อ 1 และข้อ 4 ครับ ข้อ 1 เราควรแต่งกายให้ถูกกาลเทศะ เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่และโอกาสต่างๆนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ ถือเป็นมารยาทการแต่งกายที่เราจะต้องปฏิบัติเพื่ออยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมนะครับ ข้อ 4 เราต้องแต่งกายให้สะอาดทุกครั้ง เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่แสดงถึงบุคลิกภาพที่ดี เราควรซักรีดให้เรียบร้อย รองเท้ากระเป๋าก็เช็ดถูให้สะอาด ก็จะทำให้การแต่งกายของเราดูสะอาดเรียบร้อย
ต่อมาเป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง คือข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 5 ค่ะ ข้อ 2 เราสามารถสวมใส่เสื้อผ้าสีสันสดใสได้ทุกโอกาส เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เนื่องจากสถานที่และบางโอกาสไม่เหมาะสมที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสได้ เช่น การไปร่วมงานศพค่ะ ข้อ 3 เราสามารถใส่ชุดแบบใดก็ได้ไปโรงเรียน เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องเนื่องจากแต่ละโรงเรียนจะมีเครื่องแบบของโรงเรียนให้นักเรียนสวมใส่ ถือเป็นกฎของโรงเรียนที่นักเรียนควรจะปฏิบัติตาม และยังถือเป็นการเคารพสถานที่และครูอาจารย์ด้วยค่ะ ข้อ 5 การแต่งกายไปทำบุญที่วัด สามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เนื่องจากการไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่วัดนั้น เราจะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย เพื่อเป็นการเคารพสถานที่และเคารพพระสงฆ์ค่ะ
การแต่งกายที่ถูกต้องเหมาะสมและถูกกาลเทศะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้ที่ปฏิบัตินะครับ รู้อย่างนี้แล้ว น้องๆเองก็ควรแต่งกายอย่างสุภาพและถูกต้องตามกาลเทศะด้วยนะครับ ส่วนในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น น้องๆต้องมาติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ